เดี๋ยวเรามาผสมเกสรกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ มีดอกฟักทองตัวเมียด้วยนะคะ วันนี้ยังไม่มีแมลงเข้ามาเรามาผสมเกสรโดยการโดยการหาดอกตัวผู้เรามาดูกันนะคะว่าจะเจอไหม นะคะ ดอกตัวผู้ยังไม่บานเลยค่ะ เพื่อนๆแม่ตุ๊กได้เกสรตัวผู้มาแต่ดอกเขาค่อนข้างที่จะเหี่ยวหน่อยนะ แต่ว่าเกสรของเขาจะยังคงมีอยู่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอา ไปใส่ใน เกสร ของตัวเมียกัน นี่เด็ดออกด้านกลีบด้านข้างออกนะ แล้วเราก็จะเอาไปจุ่มค่ะ ไปกัน เราจะมาดูนะว่ามันจะติดไหม เอาทาให้ทั่วนะคะ ทาให้ทั่วเกสรของเขา อืม อืม เดี๋ยวลูกมันออกมามันจะได้ไม่เบี้ยว ได้ลูกตรงๆ อืม ทาไปดูถ้าใช้เกสรตัวผู้ เก่าๆทาจะเป็นยังไง นี่ นี่ค่ะ มันจะติดไหม เดี๋ยวมารุ้นไปด้วยพร้อมๆกันนะ อ่า ส่วนตรงนี้ อันนี้แม่ตุ๊กใช้เกสรผสมนะคะ นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ผสม ทำให้ดูเฉยๆนะคะว่า มันจะติดไหม ถ้าเราผสมกับไม่ผสม ลูกใหญ่ผสมนะคะ คือเขาออกมาพร้อมกัน สองลูกนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ดูนะคะ ฝั่งนี้เราไม่ได้ผสม แต่คิดว่าน่าจะติดเพราะว่าช่วง ช่วงก่อนหน้านี้มันมีเกสรตัวผู้บานอยู่ นะคะ เห็นไหมคะ นี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะให้ชัวร์เราก็ต้องช่วยผสมอะค่ะ นะคะ อ่ะเพื่อนๆ พาทุกท่านมาดูการแต่งฝรั่งแบบ hardcore <laughs> ไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ อันนี้ก็คือการแต่ง แต่งฝรั่ง อ่ะแต่งได้หนึ่ง ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ เกือบหนึ่งอาทิตย์ละ มีการป่งยอดขึ้นมาใหม่ แม่ตุ๊กเคยบอกว่าฝรั่งกิมจูแม่ตุ๊กปลูกแบบปลอดสารใช่ไหมคะ มันก็จะโดน แมลง แมลงมากินค่ะ แมลงกินแม่ตุ๊กก็เลย ถือโอกาสตัดทิ้งใหม่เลยค่ะ ตัด แต่งตัดให้สั้นกว่าเดิม นะคะ ตัดให้สั้นกว่าเดิมแล้วก็ อยู่ระดับ สูงกว่าเอวนิดนึง นะคะ สูงกว่าเอวนิดนึง อันนี้เอวสูงไปหน่อยนะคะ ระดับนี้ค่ะไม่เกินไม่เกินบ่าหน้าอกประมาณหน้าอกนะ อืม เราก็จะได้ประมาณล้นๆอย่างนี้เลยค่ะ เขาก็มีการแตกยอดนะคะ นี่เริ่มเริ่มที่จะแทงยอดขึ้นมาละนะคะ เดี๋ยวเราจะชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี้ยเขาก็จะได้รับน้ำฝน นะคะ ได้รับน้ำฝนแล้วก็ เจริญเติบโต ได้ดียอดของเขาอวบเรามีหน้าที่ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเราก็ใส่ไปนะคะ อันนี้ตัดทีหลัง มันจะมีอยู่ประมาณ ต้นสุดท้าย แล้วก็มาต้นนี้ แล้วมาต้นนี้ นะคะ แล้วก็มาต้นนี้ นะคะ ต้นนี้ทำไมมันโป่งเร็วจังบอกว่าต้นสุดท้าย เพราะว่าฝั่งนี้แม่ตุ๊กตัดก่อน ฝั่งนี้อ่ะที่แม่ตุ๊กตัดเนี่ยตัดก่อน แต่ฝั่งนี้ตัดทีหลังตัดพร้อมกันประมาณสี่ต้นห้าต้นนะคะ มันก็จะออกเป็นเซต เซตนู้นไปเลยนะคะ มันจะมีประมาณสามต้นที่ตัดตัดอีกเซตหนึ่ง มันจะทยอยออกค่ะทั้งสวนเนี่ยค่ะ มันจะไม่ออกพร้อมเดียวกันเนาะ นี่ค่ะ เพี้ย เพี้ยลงนะคะ นี่แหละ เราเป็นคนที่ว่าไม่อยากฉีดยาฆ่าแมลงเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่ง เรากินอะเรากินแล้วเราก็ นอน นอนอยู่ที่นี่ นอนดม เราไม่อยากจะฉีดอะค่ะ โอเคทุกท่านค่ะ นี่ก็คือการแต่ง แต่งอีกอย่างหนึ่งคือแต่ง แต่งโล่ง แต่งสาวของฝรั่งกิมจู ลดความสูงของต้นเวลาเราห่อ มันจะได้ง่ายสะดวกมากขึ้น ไม่ต้องปีนไม่ต้องหา บันไดมาห่อเลยนะคะ ส่วนส่วนแม่ตุ๊กเนี่ยก็จะเป็นพืชที่ว่า ขึ้นหนีน้ำพริก พริกเมื่อก่อนปลูกในในน้ำนู่นนะ ในน้ำนู่นนะ เป็นคลองไส้ไก่เนี่ย เออปลูกในนั้นหน้าหน้าแล้งนะคะ พอฝนลงแม่ตุ๊กยกมันขึ้นมาค่ะนะ เอาขุดมันขึ้นมามาปลูกด้านบนนะคะ กี่ต้นไม่รู้พริกเศรษฐีนะคะ ส่วนมะเขือมะเขือนี่น่าจะเกือบปีแล้วนะ มะเขือเปราะนะ แม่ตุ๊กใช้วิธีการแต่งสาวอันนี้แต่งรอบที่สองแล้วนะ ได้กินมาเรื่อยๆค่ะนะคะ แต่งรอบที่สองได้กินมาเรื่อยๆเพื่อนๆมาดู มาดูผลของเขา นี่ค่ะ แต่งรอบที่สองแล้วนะ แต่งสาวนะ คือเราตัดตัดตรงนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมการแต่งสาวของแม่ตุ๊กคือตัดตรงโคนอย่างนี้เลย แล้วพอยอดมันขึ้นมานะ ยอดมันขึ้นมาประมาณสี่ห้าหกอันนี้แหละ เยอะมาก เป็นพุ่มเลยค่ะ แม่ตุ๊กก็จะเลือกไว้ประมาณ สองถึงสาม กิ่ง เลือกเอากิ่งที่อวบๆไว้ นะคะ อืม อย่างตรงนี้เช่นเดียวกันเห็นไหมอันนี้แม่ตุ๊กก็เลือกไว้ละแค่สอง เลือกไว้แค่สองกิ่งเท่านั้นเองนะคะอันนี้มาตัดทีหลัง เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปลูกในพื้นที่สูงนะ ข้อได้เปรียบของเราก็คือนี่ค่ะ เขาจะไม่เดเขาจะไม่โดนน้ำแช่แล้วก็ไม่เจอรากรากจะไม่เน่าเราใช้วิธีการตัดแต่งหรือคือตัดสาวเลยค่ะจำด้านล่างเลยจำตอด้านล่างเลยเห็นไหมคะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ นะสามสามแหนงเหมือนกัน นะสามแหนงเหมือนกันแต่ขึ้นอันนี้มันแตกขึ้นมาเป็นสี่เลยนะคะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะสามแหนงนะคะสองแหนงสามแหนงนะคะ มาดูค่ะ ก็พืชที่เรากินเดี๋ยวแม่ตุ๊กต้องมาลิใบมันออกนะคะ แม่ตุ๊กจะบอกว่าพืชกินผล ให้เลี้ยง ใบน้อยเพราะเขาจะเอาสาร อาหารไปเลี้ยงใบอย่างเช่นพวกนี้เรา ลิออกได้เลยนะ อ่า นี่นะคะเช่นพวกนี้นะ เดี๋ยวเราเอากรรไกรมาตัดดีกว่าง่ายดีนี่ ประมาณนี้ไอ้ตรงนี้ไม่มีใบเดี๋ยวสักพักสักวันสองวันสามวันเดี๋ยวเขาก็ร่วงนะคะประเภทนี้ นี่ถ้ามันลิออกไม่ได้ หักอย่างนี้เลยใบนะ นี่ค่ะ ฝนรินมาอีกแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใบเดี๋ยวเอา ไปทิ้งด้านนอกแล้วกันก็คือไกลๆหน่อย นะคะทิ้งไกลๆหน่อยเพราะว่า เพราะว่าเราไม่อยากให้ช่วงฝนลงเยอะๆเดี๋ยวกลัวเขาจะเน่า นะคะ นี่ใบใบ แก่ๆด้านใน เราก็ออกพยายามเอาใบออกให้เขาหน่อยนะ นะคะเพราะว่าเราต้องการกินผลเขาไม่อยากได้กินใบนะ <laughs> ใช่ไหมคะ อ่ะนี่ โยนค่ะ นู่น นี่ฮะฝั่งนี้ก็พอจะมีให้เราเห็นสีใบเหลืองๆเพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะหักออกไปเลยค่ะถ้าไม่หักก็ใช้กรรไกรก็ได้ง่ายดีนะ นี่ นี่ อย่างนี้ ทิ้งไกลๆต้นหน่อยอย่าเอาไว้ใกล้ต้นนะ อ่ะ นี่ นี่ให้เขาโล่งเข้าไว้หน่อยนะ นี่ประมาณนี้แล้วเราหักออกนะจะประมาณนี้ส่วนต้นนี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะมาพาเพื่อนๆไปหักหักใบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะ เห็นไหมคะ เริ่มเป็นดอกแล้วอะ เอาใบออกนะคะ เราต้องการกินผลเราไม่ได้กินใบแต่กินใบได้ก็คงจะดีเนาะ นะ อันนี้ด้านใน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน นี่ค่ะ นะคะ นี่ เราก็ลิออกก็ได้ มันอยู่ในเกินประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ ฝั่งนู้นกัน เราต้องการแสงแดดด้วยนะคะ ช่วงหน้าฝนนี่แดดเข้าไม่ค่อยถึงด้วยค่ะ นะ ให้มันเข้าไปที่ดินข้างล่างด้วยนะคะ อย่าให้มันคมคุมนะคะ เพื่อนๆ คุมโคนอะไรประมาณเนี้ย นี่ นี่เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เอาเดินอ้อม ใบใหญ่ๆแก่ๆเอาออกเลยค่ะ นะคะ นี่ อืม นี่ลง อืม ลูกนี้สมควรแล้วไปกินได้แล้วเนี่ย <laughs> แต่ยังอะค่ะ ยังไม่หิว อ่า อย่าบอกว่าอันนี้ก็ปลูกปลอดสารนะ ทุกอย่างบ้านแม่ตุ๊กเนี่ยล้วนแล้วแต่ของปลอดสารทั้งนั้นเลย อ่า ที่ว่าชาวไร่ชาวนาทำเกษตรบางท่านบางคนเขาก็ใช้สารเคมีเป็นส่วนมากนะ ตุ๊กจะบอกให้นะคะ เพราะมันง่ายต่อการดูแล ไม่ต้องมาเดินอ้อม เพราะว่าเวลาของเขาไม่ค่อยมี ส่วนของแม่ตุ๊กมีเวลา เพราะว่าเราเป็นสายคอนเทนต์ เราก็จะดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ดูแลทำแบบเป็นออร์แกนิกใช่ไหมคะ ทำแบบปลอดสารเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆคนที่อยู่บ้าน มีเวลาอยู่บ้าน ไม่รู้จะทำอะไร เราก็มาปลูกผักสวนครัว แล้วเราทำ ทำกินแบบปลอดสารค่ะ นะ ใช้น้ำหมักก็ได้ ทำน้ำหมักเองก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เข้ามาชมหลังบ้านนะคะ นี่ก็คือฟักทองเหมือนกัน ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกของกิน เหลือกินก็ขายจำหน่ายหน้าบ้านลองดูค่ะ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวเราก็มาทำการ ลึงใบออกนะคะ สางใบออกใบกล้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ ใบกล้วยถ้าเกิดว่าเขาล้ม เขาหัก เขาเอ่อลิใบลงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเฉือนออกนะคะ เพราะว่าหมดประโยชน์ไปแล้ว ยังไงเขาก็เอ่อไม่ได้ให้อะไรแล้วค่ะ เพราะว่าเอ่อมันหัก ก้านมันหักไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก้านมันหักไปแล้วเราก็ต้องเอาออกนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือกล้วย เอ่อ อันนี้ก็คือกล้วย กล้วยไข่หรือเปล่า กล้วยไข่ อันนี้คือกล้วยไข่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ มันมีไม่เยอะนะกำลังที่จะขยายกอนะคะ กล้วยไข่กำลังจะขยายกอ แล้วก็กล้วยหอมก็ปลูกทั่วไป ตอนนี้จะปลูกกล้วยหอมแทนกล้วยน้ำว้าไปบ้างนะคะ น้ำว้าจะเอาไว้ไม่เยอะประมาณสามกอพอ น้ำว้านะคะ ไว้กินกินเองนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ขอบตลิ่งของฉัน เป็นไงล่ะ อันนี้ไม่ใช่ขโมยมาเดินอ้อมบ้านนะคะ อันนี้ก็คือสุนัขนะคะ โอ้ก็ว่าแล้ว นะคะ ได้เห่าได้ยินเสียงหมาเห่า สงสัยเขาเจอหนูค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกแรงมากน้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แล้ว จบกับแม่ตุ๊กก็ดูดน้ำหลังบ้านเข้ามาลงไว้ในคลองไส้ไก่นี้นะคะเออน้ำมันขึ้นเร็วสงสัยท่วมรูหนูหนูออกมาหมาหาเงี้ยหมาเจอเขาก็วิ่ง วิ่งลงคลองวิ่งโดดลงน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเจอกันหรือเปล่าเมื่อวานนี้นะคะ นี่ค่ะอู้ทางนะคะ แต่เป็นทางเลยเหมือนทางเดินสมัยโบราณเลยเพื่อนๆ <laughs> รอยเท้าเต็มเลยค่ะ โอ้การมีสุนัขมันก็ดีแล้วเนี่ยเนาะนะคะ เออมาว่าแล้วก็พาเข้ามาดูฝั่งนี้อีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ไปกัน เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ในวิดีโอของแม่ตุ๊กด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ เพื่อนๆ อันนี้คือพริกชี้ฟ้านะคะ ซึ่งอย่างแม่ตุ๊กบอกนะ อันนี้ก็ต้นปีหนึ่งละขวบปีของเขาก่อนจะเข้าหน้าฝนแล้วกันนะคะแม่ตุ๊กหามาปลูกก่อนปีกายนี้ก่อนจะเข้าหน้าฝน พอดี แม่ตุ๊กอะ ทำไมทำไมถึงมัน ดกดกมากเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมาสังเกตนะเพื่อนๆค่ะมันมันดกจริงๆมันดกมาก อันนี้ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะคะนะคะ ไม่ได้ฉีดยาเราให้แต่ปุ๋ยค่ะนะคะให้แต่ปุ๋ยช่วงนี้นี่ให้แต่ปุ๋ยอย่างเดียว แล้วก็สองอาทิตย์ให้ทีนะไม่ได้ให้ทุกอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะอุ้ยให้แบบไม่ให้เยอะนะ ครึ่งช้อนนะครึ่งช้อนโรยโรยโรยนิดหน่อยให้เขาได้กินเขาก็ได้รับน้ำฝนไงน้ำฝนนี่มันมีเอ่อออกซิเจนในน้ำฝนอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะก็เป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งเลยน้ำฝนนี่ฝนตกมาพืชพันธุ์เขียว แถมดกด้วยค่ะเพื่อนๆอุ้ยเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เม็ดใหญ่ด้วยค่ะนะคะ นี่แม่อู้ดกจริงๆค่ะนะคะ ต้นหนึ่งปีละถ้าปลูกใหม่ไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ขอบอก อย่าบอกว่าสองต้นสามต้นนี่ปลูกไว้นะคะ ข้ามปีดูแลดีๆ ข้ามปีปล่อยกิ่งเขาไว้ รักษากิ่งช่วงหน้าแล้งไว้ดีๆนะ เราจะได้กินพริกไปอีกนานเลยค่ะ แล้วพุ่มของเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พยายามหาไม้มาค้ำพยายามหาอะไรมาดันไว้ไม่ให้เขากิ่งหักก็พอนะคะ ใครมีสองต้นนี่พอกินเพื่อนๆนะคะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะเขาออกมาเรื่อยๆนะคะอืมพยายามให้ปุ๋ยให้น้ำก็พอ ช่วงนี้ไม่ต้องให้น้ำเลยค่ะ ให้แต่ปุ๋ยอย่างเดียวเพื่อนๆเขาแตกเลยเห็นไหมนี่ อันนี้ก็คือแมลงวันทองมาไข่ไม่ต้องไม่ได้มาฉีดยามาฉีดอะไรเลยนะ อืม ปล่อยแบบธรรมชาติ กินเหลือจากแมลงเราก็ได้กินไปนะคะ อย่างเช่นพวกนี้เราก็สามารถเก็บไปแช่แข็งไว้เลยนะ เห็นไหมคะ พวกนี้พริกพริกสีเขียวพริกสีแดงนะคะโหระพาก็เช่นเดียวกัน เราไม่ต้องมาปลูกใหม่ อันนี้ก็คือแต่งสาวมันขึ้นมาใหม่นะเนี่ย สวยไหมล่ะนะคะ เพื่อนๆเราไปทำไว้กันดูนะสามต้นสี่ต้นนะ กินทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็ พอยิ่งปีที่สองที่สามไปนี่ แม่ตุ๊กจะลองไว้ดูนะ ถ้าเราพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุด แล้วค่ะปีที่สามที่สี่ที่ห้ามันจะอยู่รอดไหม อันนี้คือได้หนึ่งปีละ แม่ตุ๊กจะทำเพื่อเป็นตัวอย่างแล้วทำไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเขาจะมีอายุยืน นานไหมเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะเข้ามารับชม ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่างๆ My Lifestyle ของแม่ตุ๊กนะคะ My Life in Thailand.